สวัสดีค่ะ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะเป็นความรักแบบไหน จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ความรักของคนโสดค่ะ โอเค ขออนุญาตเปิดทีเดียวก่อนนะคะ สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ Is is it safe for you to love? ขอให้คุณน่ะเปิดใจของคุณให้กว้างนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่พลังอันยิ่งใหญ่อะค่ะ จากทั้งหมดของคุณน่ะ ความรักอะพร้อมที่จะ support คุณเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ขอเพียงแต่คุณกล้าที่จะเปิดใจรับมันนะคะ Reconciliation นะคะ จะมีคนบางบางคนจากอดีตของคุณนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นคนจากอดีตอาจจะชาติ ถ้าผู้อ่านมองมองว่ามันเป็นน่าจะเป็นผู้ที่มาจากอดีตชาติ อาจจะเคยเป็นคนรัก เป็นคู่รักของคุณในอดีตของคุณนะคะ Forgiving and learning รู้จักที่จะให้อภัย เรียนรู้ ไม่ย่อท้อ ขอให้คุณกล้าที่จะ อะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้คุณยอมรับมันน่ะ ถือว่าให้มันมองให้มันเป็นประสบการณ์สำหรับความรักของคุณ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้กับความรักในปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว wedding อ่า this situation involve marriage คุณได้แต่งแน่นอนค่ะ ความรักในครั้งนี้นะคะ เพียงแต่ขอให้คุณเปิดใจ อย่าไปยึดติดอยู่กับอดีตอยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณน่ะรู้สมควรที่จะได้รับมัน รู้จักให้อภัยตัวเอง รู้จักให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นมา ให้มองเป็นประสบการณ์น่ะ แล้วเมื่อคุณพัฒนาคุณเปลี่ยนไป ความรักสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามา แล้วคุณแต่งงานน่ะ มันก็ก็จะจบแล้วไหมล่ะ <laughs> อ่ะ ให้อีกใบหนึ่ง Unrequited love นะคะ There is not enough attract attraction or chemistry to keep relationship going มันคือสิ่งที่แบบความรักที่มีเคมีที่ตรงกันน่ะ เพราะคุณทั้งสองคนคู่ควรที่จะได้รับความรักได้รับสิ่งนี้ เมื่อเคมีตรงกันคุณเปิดใจต่อกัน และคนคนนั้นจะเป็นคนที่มาจากอดีตชาติของคุณ ขอให้คุณมองทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาอาจจะเจอความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่ไม่ดีถูกทรยศหักหลัง แต่คุณที่ขอให้คุณมองว่ามันเป็นมันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์หนึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาและพัฒนาความรู้สึกของคุณน่ะ ให้คุณเข้าใจในความรัก ให้คุณเข้าใจในโลกนี้ คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อนั้นคุณก็จะเจอความรักที่แท้จริงของคุณ เพราะคุณรู้จักมันแล้ว และแน่นอนความรักของคุณก็จะก้าวสู่การแต่งงาน คุณสมหวังในความรักในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ